ต่อมาคุณสุรทันทอทงไม่หันกายหญิง สุขธนะเฉลิม ไม่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือไม่เป็นดูกันตรงไหนหรือเดี๋ยวตอบตรงนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นใครก็อ้างตัวเองได้ว่าเป็นพระอรหันต์ ถูกต้องนะที่จริงถูกต้องอันนี้ เพราะว่า พระอรหันต์ต้องดูกันตรงไหนล่ะก็ตรงนั้นน่ะต้องดูอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นถึงเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่อย่างนั้นใครก็อ้างตัวเป็นพระอรหันต์ได้ใช่ไหม ต่อไปจะไปกอดเจ้าสาวก็เป็นพระอรหันต์ได้ ต่อไปจะไปนอนกับผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์ได้ ต่อไปจะไปชกต่อยกับใครก็ทำได้ เพราะว่าถือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ทำอย่างนั้นพระอรหันต์ไม่ทำ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ไม่ปฏิบัติ ประพฤติพรหมจรรย์ไว้ตลอด ก็กลับมาเป็นพระธรรมดาได้นะ คำถามก็ยังสับสนเนาะอาตมาอาจจะไม่ฉลาด
ผมเข้าใจอย่างนี้ครับพ่อท่าน
ฟังเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คือเขาคงฟังธรรมว่า พ่อท่านบอกว่าสภาวะอรหันต์น่ะ ก็ทำอะไรไปก็ไม่มีบาปแล้ว ก็เขาก็เข้าใจว่าพระอรหันต์เนี่ยยังต้องประพฤติธรรมอยู่ ยังต้องประพฤติ เหมือนว่ายังจะต้องสังวรกิเลสอยู่ พอพระท่านบอกว่ากลับคืนมาเป็นปกติสามัญ แต่พระท่านไม่ได้ขยายว่าสามัญนี่คือสามัญอย่างคนที่มีศีลเป็นปกติแล้ว ไม่ต้องไปประพฤติอีกแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่า ถ้าไม่ประพฤติธรรมนะก็ต้องไปทำแบบชกต่อยไปกอดสาวอะไรอย่างนั้นนะผมเข้าใจอย่างนี้ครับ
ถูกต้องคุณพูดก็ถูก ตกลงคุณพูดนี่ไปถึงว่า มีศีลเป็นสามัญ มีศีลเป็นปกติ อาตมาก็ต่อให้ว่ามีฌานหรือมีอธิจิต ฌานเป็นปกติ เป็นสามัญด้วย และก็มีปัญญาเป็นปกติเป็นสามัญอีก และมีวิมุตติเป็นปกติเป็นสามัญอีก นี่แหละลักษณะอย่างนี้แหละคือพระอรหันต์
เป็นธรรมดามากๆครับ
เป็นธรรมดาหมด ศีลก็เป็นธรรมดา สมาธิหรือฌาน ก็เป็นธรรมดา ปัญญา ก็เป็นธรรมดา วิมุตติ ก็เป็นธรรมดา
เป็นปกติเลยล่ะ
เป็นปกติหมดเป็นธรรมดาสามัญหมด คำว่าธรรมดาสามัญคืออะไร ปกติธรรมดาสามัญคืออะไร คือมันเป็นเหมือนกับคนอื่นเขาที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าผู้ที่สะอาดแล้วนี่เขาเป็นปกติ คนยังไม่สะอาดเป็นปกติของผู้ไม่สะอาด
ถ้าพระท่านจะตอบว่าดูพระอรหันต์ดูตรงไหนนี่ พระท่านจะตอบว่าดูตรงความเป็นธรรมดาปกติธรรมดานี้ได้ไหมครับ
เป็นปกติธรรมดาของต้องมีเหตุปัจจัยประกอบต้องมีปัจจัยของศีลของสมาธิของปัญญาของวิมุตติ
ครับผม ครับ
ประกอบว่าน้ายังคงที่อยู่ปกติคงที่ศีลสะอาดบริสุทธิ์เอาศีลข้อไหนจับก็สะอาด สมาธิหรือฌาน ฌานกับสมาธินี่ เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องฌานเรื่องสมาธิกันวันนี้คิดว่าจะอธิบายอันนี้ นะ ก็เป็นปกติสามัญตลอด แล้วก็ต้องเข้าใจว่าฌานหรือสมาธิเดี๋ยวจะได้อธิบายว่าคืออะไรกันแน่ และวิมุตติหลุดพ้น นะวิมุตตินี่คือไม่มีแล้ว ง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นเช่นนั้นละ วิมุตติมันมีไม่มีแล้วหลุดพ้นไปแล้ว เป็นปกติด้วยไม่มีเป็นปกติ นะเพราะไอ้ที่มีอยู่นี่เป็นปกติ ไอ้ที่ไม่มีเป็นปกติ นะเพราะฉะนั้นก็มาแบ่งกันว่าไอ้ไม่มีนั่นก็คือสรุปใหญ่ๆคือกิเลสคือเหตุปัจจัยของสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สิ่งที่มีอยู่ต้องมีก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งดี อยู่กับสังคมอยู่กับสมมุติทั้งหลายแหละเขาต้องดี มอนที่นี้ที่พูดไปแล้วดีก็ต้องมีศีลมีสมาธิหรือฌาน และ ปัญญา ดี ต้องดี ดีทั้งสมมุติ และดีทั้งที่เหนือกว่าสมมุติ เหนือกว่าสมมุติเรียกว่าโลกุตระ สมมุติก็เรียกว่าโลกีธรรมดาที่เขาเป็นกันดีกว่าและยังเหนือกว่าดีอันนั้นต่อ เหนือกว่าอันนั้นต่อเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นจะเอาผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยเอาตรงที่ มีทั้งดีเหมือนคนอื่นที่สูงสุด มีศีลดีสูงสุดทั้งคนอื่นเหมือนคนอื่น คนที่มีศีลสูงอะ มีฌานมีสมาธิเดี๋ยวค่อยขยายฌานสมาธิอีกที มีฌานมีสมาธิที่ดีเหนือกว่า คนอื่นอยู่ และมีปัญญา ปัญญาตัวปัญญาเองก็เป็นความรู้ความฉลาดที่เหนือกว่าเชโกอยู่แล้ว แต่คนก็ยังไม่ถึงอาตมาพยายามอธิบายแจกแจงอยู่ว่า เชโกก็คือความรู้ความฉลาด แต่เขาทิ้งมันเลยทิ้งมันนานเลยนะ จนลืมมันละ และก็เข้าใจอยู่โดยปริยายแล้วว่ามันไม่ดีฉลาดแบบนั้นไม่ดี ถือว่าไม่ดีด้วยแปลในพจนานุกรมของบาลีไทยหรือว่าเชโกคือฉลาดแกมโกง เชโกแปลว่าฉลาดแกมโกงคือฉลาดไม่ซื่อฉลาดไม่สุจริตนะ ฉลาดไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เอาใครก็ไม่เอา มาเรียกว่าโอ้โหคุณ ยอดเลยเชโกยอดเลย ใครชอบอ่ะ <laughs> บอกโอ้โหยอดเชโกเลย ยกให้เยี่ยม ใครก็จะเอาอ่ะ ไม่มีใครเอาใช่ไหม ก็ต้องบอกฉลาดแล้วเอาโอ้ก็ต้องบอกว่าเอาฉลาดยังพอตเราเป็นกลางเป็นภาษาไทย นะถ้าว่าปัญญาแล้วเอา ปัญญาฉลาดไปปัญญายอดเยี่ยมเลย เอา ไป ติดอยู่ที่คำว่าปัญญาคือความฉลาดหรือความรู้ เชโกคือฉลาดและความรู้ของคนส่วนใหญ่ของโลก คนจะมีความฉลาดแบบปัญญานั้นคนส่วนน้อย คนโลกุตระปัญญาเป็นโลกุตระเชโกเป็นโลกียะ คนโลกียะมันมากกว่าคนมีเป็นโลกุตระ คนยิ่งเป็นอรหันต์ก็แน่นอนต้องมีปัญญา แล้วปัญญามีเป็นปกติ ทีนี้ปัญญากับฌาน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เลยว่าปัญญากับฌานฌานอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่นั่นปัญญาอยู่นี่ญาณฌานอยู่ที่นั่น เป็นผู้ใกล้นิพพาน คือใกล้วิมุตติหรือนิพพาน ตัวที่สี่ นัตถิ ฌานังอปัญญัสสะปัญญา นัตถิอชายโต ยัมหิ ชานันจะปัญญาจะ สะเวนิพพาสันติเก ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญา นัตถิชานังไม่มีฌานอปัญญัสสะไม่มีปัญญา ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญานัตถิอชายโต ปัญญา ย่อมไม่มีแก่ผู้ ไม่มีฌานอชายโตไม่มีฌาน ยัมหิ ชานันจะปัญญาจะ เพราะฉะนั้นฌานและปัญญาเนี่ย มีอยู่ในผู้ใด ส เวนิพพานะสันติเก ปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌาน มันผู้ที่ไม่มีฌานเนี่ยไม่มีปัญญา มีแต่เชโก เอาทีนี้ฌานมันมีสองแบบ ฌานแบบหนึ่ง คือฌานเดรัจฉี ฌานนอกพุทธมีมากด้วย มีมากด้วยคนที่มีฌานนอกพุทธนี่มาก ฌานของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอจินไตย ยาก เดาเอาไม่ได้คาดคะเนไม่ได้แค่มีบัญญัติเรียนบัญญัติให้หัวแตกสูงส่งฉลาดเฉลียวแค่ไหนก็แล้วแต่ จะเกิดอาการฌาน ฌานของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ยังไม่เกิดยังไม่เป็น เข้าใจยากเป็นอจินไตยจริงๆฌานวิสัยของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่ จะเป็นผู้รู้ฌานได้ ก็ต่อเมื่อเริ่ม มีความรู้หรือความฉลาดที่เข้าข่ายปัญญาไปตามลำดับ ผู้ที่จะมี ปัญญาได้เข้าข่ายปัญญาได้ ก็ต้องเริ่มด้วยปัญญาข้อที่หนึ่ง ใน8ปัญญาปัญญา8หนึ่งต้องพบพระพุทธเจ้าหรือไม่ต้องพบสัตบุรุษ หรือไม่ต้องพบผู้อยู่ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิ อธิบายมาไม่รู้กี่ทีแล้ว เมื่อพบแล้ว ก็ ปล่อยปละละเลยพบแล้วก็พบแล้วได้แล้วมันไม่จริงไม่ได้เราพบแล้วได้แล้วไม่ได้ ต้องคบคุณต้องคบให้บริบูรณ์ คบพระพุทธเจ้าหรือคบสัตบุรุษนี่พบสัตบุรุษดีแล้วเราพูดนี่ต้องพูดถึงสัตบุรุษ มากกว่าเพราะพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เนี่ย 2,500 ปีมานี่นะปรินิพพานไปตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ว เพราะงั้นเราก็พูดแต่สัตบุรุษกันแล้วกันแต่พูดพระพุทธเจ้า มันไม่ทันสมัยหรอกมันไม่ใช่ปัจจุบันในยุคนี้ มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้วแล้วก็มันยังไม่ฟื้นเรายังไม่กลับไปมีอันใหม่ แล้วก็เอาอันที่อยู่ในศาสนาพุทธใน ของพระสมณโคดมนี่ก่อน เพราะงั้น ผู้ที่จะรู้จักฌานจะทำฌานได้ ทีนี้นัยยะของฌานกับสมาธิเนี่ยต่างกันอยู่อีกมีนัยยะสำคัญ ฌาน มันเป็นทั้งบทบาทของการ ปฏิบัติประพฤติเป็นทั้งภาคมรรค และเป็นทั้งภาคผล ฌาน ฌานเมื่อปฏิบัติเผากิเลสฌานแปลว่าไฟ เผากิเลสไฟเผาละไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะลงไปได้ เผาสลายลงไปได้แล้วก็เป็นจิต สะอาดขึ้นสะอาดขึ้นจากกิเลส เมื่อจิตสะอาดขึ้นจากกิเลสแล้ว จนกระทั่ง สิ้นอาสวะ ฟังให้ดีนะตอนนี้กำลังจะเข้าใจถ้าเข้าใจได้ ถ้าไม่เข้าใจอันนี้ก็ไม่รู้จักสมาธิของพระพุทธเจ้า ก็ไม่รู้ว่าฌานกับสมาธิแตกต่างกัน ตอนนี้อธิบายตรงนี้นะถ้าเข้าใจแล้วก็จะเห็น นัยยะที่แตกต่างกันของฌานกับสมาธิ มีนัยยะ สำคัญที่ ละเอียดอ่อนตรงนี้ คำว่าสมาธิเป็นคำใช้ทั่วไป แปลว่าจิตตั้งมั่น ฌานยังไม่ใช่จิต ที่จะมาตั้งมั่นอยู่เฉยๆฌานเป็นอาการเคลื่อนอธิบายแล้ว สมาธิหรือจิตตั้งมั่นเป็นอาการ ตั้งอยู่เป็น static ฌานเป็น dynamic เพราะฉะนั้น การได้ สมาธิ สายหลับตาหรือสายเดรัจฉีที่ไม่ใช่พุทธ ก็จะไปทำฌานกับสมาธิเป็นอย่างเดียวกัน ฌานคือพยายามเพ่งให้จิตหยุด ให้จิตนิ่ง ให้จิตตั้งเฉยๆแล้วให้อยู่เฉยๆที่แข็งแรงมันคงตั้งมั่น ฌานมีหน้าที่ทำอย่างนี้ของฌานเดรัจฉีทั่วไป แต่ของฌานพุทธไม่ใช่ ฌานพุทธนะยิ่งพัฒนายิ่งปฏิบัติด้วยไตรสิกขาหรือด้วยจรณะ15วิชา8ปฏิบัติลืมตาปฏิบัติด้วยชีวิตสามัญ ทำอาชีพอยู่กับปฏิบัติฌานปฏิบัติให้เกิดสมาธิ การงานต่างๆทำการงานต่างๆอยู่ก็ปฏิบัติให้เกิดฌานเกิดสมาธิ พูดอยู่ก็ให้เกิดฌานเกิดสมาธิ คิดอะไรอยู่ก็คิดไปไม่ต้องหยุดคิด ให้เกิดฌานเกิดสมาธิ ต่างกันไหม เห็นไหม ต่างกันอันหนึ่งมีหนึ่งเดียวทำให้หยุดจุดจุดจุดนิ่งๆแล้วก็ตั้งมั่น แต่อีกอันหนึ่งเนี่ยทำให้กิเลสออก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 จิตก็ยิ่งเป็นปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา ปริสุทธาคือบริสุทธิ์จิตจะสะอาดบริสุทธิ์ จากกิเลส ทีนี้บริสุทธิ์สะอาดจากกิเลสนี่แหละคือบริสุทธิ์ สะอาดจากกิเลสคือสะอาดจากกิเลสกิเลสาสวะ จากกิเลสขั้นอาสวะด้วย ของพุทธนะ เพราะงั้นจิตสะอาดจากอาสวะ เรียกบริสุทธิ์ ปริโยธาตายิ่งบริสุทธิ์ตั้งมั่นยิ่งขึ้น บริสุทธิ์สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ตั้งมั่นยิ่งขึ้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่หยุดอีก ยิ่งคล่องแคล่วขึ้นเป็นมุทุธาตุ เป็นมุทุภูเต โอ้โหคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวเป็นกรรมมัน ปาคุญญตาเป็นกรรมะปาคุญญตาเป็นจิตตะปาคุญญตาพร้อมกันเลยทั้งภายนอกทั้งภายในคล่องแคล่วติดกันทั้งคู่ มันตรงกันข้ามกันกับทาง เดรัจฉีทาง โลกียะเขาไปหมด นอกจาก จะมุทุภูตธาตุ ทั้งแน่นก็อยู่ในนี้ ทั้งคล่องแคล่วไวไวปราดเปรียวก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอยู่ในนี้ แน่นก็แน่นยิ่งขึ้นอยู่ในนี้มุทุเนี่ยสองสภาพที่เป็น สภาวะจิตทั้งเจโตทั้งปัญญา จะเดินจะเดินจะเดินเข้าไปควบแน่นอยู่ในจุดหนึ่งเดียว มุทุนี่ เพราะฉะนั้นจิตนี้จึงกัมมัญญามาทำงานอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวเรียบร้อย ได้สมเหมาะสมควรสมดุลดีทุกประการเลยเพราะมีทั้งการประมาณที่ได้เหมาะเจาะที่สุดประโหติทำทั้งการงานก็ได้มากได้เก่งได้มีสมรรถนะสูงส่งไปด้วย ทำเท่าไรเท่าไรจิตก็ยิ่งสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าประภัสสร คุณจะทำอะไรผ่านอะไรมาอีกยังไงยังไงไงก็สะอาดอยู่อย่างเดิมยิ่งกว่าเดิมยิ่งกว่าเดิมขึ้นด้วย ยิ่งใส ใส ใสประภัสสร แต่ไม่ใช่ใสอย่าง
กาย
พวก ธรรมกาย เพราะงั้น ฌานกับสมาธิ นะ มันเป็นสภาพที่มีนัยสำคัญที่ต่างกันอยู่ว่าฌานนั้นเผากิเลส เผาออกสะอาดลงแล้วก็ ตกผลึก เป็นสมาธิ เพราะจิตเป็นสมาธิของพระเจ้าจึงอธิบายแยกเลยตั้งศัพท์แยก ว่าไม่ใช่เจโตสมาธิไม่ใช่สมาธิแบบเจโตทั่วไปแบบจิตทั่วไปที่เขาเรียกกัน จะมีศัพท์ ลงไปอีกว่าเจโตสมาธิ ไม่ใช่ เป็นสมาหิตะหรือสมาหิโต ของพระพุทธเจ้าสมาหิตะหรือสมาหิโต อาตมาก็ ยังไม่เคยเห็นใครเอามาขยายความ อย่างที่อาตมาขยายความนี่หรอกคำว่าสมาหิโตเนี่ย มีอยู่ใน
เจโตปริยญาณ
เจโตปริยาน 16สมาหิโตเนี่ย
เจโตปริยญาณ
เจโตปริยาน คู่รองสุดท้าย คู่รองสุดท้าย16มันมี8คู่ คู่ที่7สมาหิโตอยู่ที่คู่ที่7คู่ที่8วิมุตติกับอวิมุตติ คู่ที่7คือสมาหิตะกับอสมาหิตะ หรืออสมาหิโตหรือสมาหิโต คู่เกือบสุดท้ายคู่ที่7เพราะงั้นผู้ใดที่ยังเข้าใจไม่ละเอียดพอว่า สมาหิโตหรือสมาธิของพระเจ้านั้น คุณจะต้องชัดเจนมีหลักฐานยืนยันว่าคุณได้ปฏิบัติ ตามหลักการกระบวนการของเจโตปริยาน16ปฏิบัติกับราคะ ปฏิบัติกับโทสะ ปฏิบัติกับโมหะ รู้จักกิเลส แต่ละตัวนี้แต่ละตัวแต่ละกระทำกับแต่ละตัว จนวีตะราคะวีตะโทสะวีตะโมหะนี่ สามคู่ละ สาราคะวีตราคะสะโทสะวีตะโทสะสะโมหะวีตะโมหะ หมด ทำให้หมดกิเลสไป ที่จะให้ไม่มีก็คือจะต้องรู้ราคะไม่ให้มีโทสะไม่ให้มีโมหะไม่ให้มี คุณทำไปคุณจะพรุดหนึ่งบรรลุทันทีสามทีเนี่ยสามคู่เนี่ย บรรลุพรวดถึงที่สุดจบเลยทีเดียวมันไม่ได้หรอก มันต้องได้เป็นขั้นตอนไปตามลำดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่นี้ท่าน ตั้งหลักสูตรไว้แค่
ใบไม้
8ไม่ถึง10 เพราะงั้นขั้นต่อจากสามคู่เนี่ย สังกิตตังจิตตังวิกิตังจิตตัง จิตมันเป็นยังไง อาการของสังกิตตัง จิตมันเป็นยังไงวิกิตตัง มันก็เป็นอย่างสองสายสายแน่นกับสายฟุ้งอะ ถ้าจะเอาถีนมิทธะกับอุทธัจจะกุกุจจะมาอธิบายสองคู่นี้มาอธิบายคู่นี้ วิกิตังจิตตังสังกิตังจิตตังวิกิตังก็คือพวกอุทธัจจะ
ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านปะฟุ้งไปฟุ้งฟุ้งเฟ้อฟุ้งซ่านไปกระจายไป ถ้าจะเอา ถีนมิทธะหรือเอา สังกิตังมาอธิบายกัน
กลับกัน
มันก็คล้ายๆกับ
ก้อนก้อน
ถีนมิทธะเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นแน่งเป็นนิ่ง ก้อนเป็นแท่งเป็นแน่งแน่นแน่นนิ่งนิ่ง เกาะตัวแน่ขึ้นมา แต่นี่เป็น อย่างถีนมิทธะหรืออุทธัจจะเนี่ยเป็นสภาพของกิเลสไป อันนี้เป็นสภาพของ
จิต
จิตที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น เจริญขึ้นจากขั้นต้นสราคะสะโทสะสะโมหะมาได้ระดับหนึ่ง ระดับนี้มันก็ดีขึ้นกว่าโลกราคะเต็มที่ที่เราเคยมีโทสะที่เคยมีเต็มที่ โมหะที่เคยมีเต็มที่เราก็ได้แล้วแต่มันยังไม่เก่งมันมีลักษณะสอง กระจายอยู่ แน่นเกิน กระจายมากเกินแน่นเกิน ยังไม่ลงตัวยังไม่ ได้สัดส่วนที่ สวยงาม ก็ทำให้ดี ทำให้เจริญกว่านั้น สังกิตังก็อย่าให้เป็น ให้มันดีขึ้นให้มัน คลายขึ้น วิกิตังก็ให้มันรวมมา วิกิตังมันกระจายฟุ้งไง สังกิตังมันแน่นไง ก็ไอ้ที่มัน ไม่ดีนั่นแหละทำมาให้มันดีทั้งสองอัน ถ้าทำได้ดีก็เป็นมหคตะ ยังทำไม่ได้ก็เป็นอมหคตะ อีกคู่หนึ่ง คู่ที่ห้า ครูก็ต้องทำให้มันเป็นมหคตะให้ได้มหากับอัคคะ มากและยิ่งใหญ่ คำว่ามหากับอัคคะมหคตะให้ดียิ่งขึ้น เยี่ยมยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น คุณทำได้ก็เป็นมหคตะ และก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่านั้นอีกมากยิ่งขึ้นกว่านั้นอีก ประเสริฐเลิศเลอยิ่งกว่านั้นอีกขึ้นมา ทำไม่ได้ คุณทำได้ขึ้นมาอีกก็เรียกว่าสอุตรังจิตตัง จิตที่ดีได้ดีดีกว่ามหคตะขึ้นมาแล้วดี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 แต่ดีกว่านี้ยังมีอีก เราจะรู้เอง เราจะมีปฏิภาณรู้เองโอ้ มันดีนะแต่มันยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบมันจะรู้ด้วยไหวพริบผู้ที่มีปัญญาหรือมีความฉลาดที่รู้จักสัจธรรมพวกนี้รู้จักกิเลสทำกิเลสออกได้พวกนี้มันเป็นปัญญาจริงๆ มันเฉลียวฉลาดจริงๆมันเฉลียวฉลาดที่รู้จักปรมัตถ์รู้จักจิตเจตสิกรูปนิพพาน มันเป็นสัจจะที่เป็นโลกุตระแท้จริงๆเลย นะเพราะคุณก็จะต้องมาทำให้สอุตรังจิตตังนี่เป็นอนุตตรังจิตตัง จิตที่ดีกว่านี้ไม่มีอีก อนุตตรังจิตตัง จิตที่ดีกว่านี้ยังไม่มีอีก จนกระทั่งคุณทำไปทำไปทำไปตัดสินได้ ตัดสินได้ว่าดีจริงๆแล้วดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กระนั้นก็ดี ท่านก็ยังให้ตรวจอีก ในลักษณะสอง คือสมาธิกับปัญญา สมาธิคือสมาหิโต ปัญญาคือ วิมุตติญาณทัศนะ สมาธิโตคือสมาธิที่กิเลสเนี่ยนะได้ปฏิบัติมาแบบเจโตปริยานไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาเอาเจโตปริยานนี่ไป ให้ ไปยืนยันกับเจ พวกสายหลับตาไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้แยกไม่ได้วิจัยวิจารณ์อะไรพวกนี้เลยมีแต่ดับดับดับเพ่งกดกดกดดับดับดับหยุดเลิกเลิกหยุดหยุดใช่ไหม มันง่ายๆอย่างนั้นนะมันตื้อๆซื่อๆแต่นาบเดียว แต่นี่โอ้โหสภาพเหมือนรอบเชิงซ้อนที่เยอะเหลือเกินเนี่ยของพระพุทธเจ้าที่อาตมาอธิบายมานี่มีสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนฟังออกไหม คัมภีราวภาโซ หรือปฏินิ
ปฏินิสกา
สักขะ
นุปัสสี
ปฏินิสรณะก็ได้แต่ปฏินิสักขะ ชัดกว่า นะ ไม่มีสวรรค์นิสักขะนะไม่มีสวรรค์ล้มล้างสวรรค์ หรือนิสรณะก็ไม่ต้องพึ่งอะไรอีกแล้วไม่ต้องมีที่พึ่งแต่เข้าไป แปลว่าสรณะเป็นที่พึ่ง อันนี้มันยังไม่ขยายความนะนิสรณะ กับนิสักขะต่างกันอย่างไรไม่เอามาขยายวันนี้ นะ สรุปแล้ว ทำ วิธีปฏิบัติของพระเจ้าเนี่ย ให้เกิดฌานก่อนเกิดสมาธิ สมาธิต้องเป็นสมาหิโตด้วยนะ